สวัสดีครับสำหรับการทดลองในวันนี้จะใช้เมนทอสนะครับใส่ลงไปแล้วเราจะมาดูกันว่าแต่ละขวดนั้นมันพุ่งขึ้นสูงหรือเปล่า ก็มีนี่นะครับ7 Up โค้ก สไปซ์ SP 1 2 3ลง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  สวัสดีครับ STUFOX ครับผมนี่คือรายการ STUFOX ลองเล่นนะครับ เป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เราไปลองเล่นมานะครับ ผมมานำเสนอให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแล้วก็นี่คือพี่อะไร
ตั้มครับ
พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มเป็นใครครับเนี่ย
ครับ เป็นตาตั้มฟาร์มปูนาครับเจ้าของฟาร์มตาตั้ม
ก็คืออย่างนี้ครับตาตั้มเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มที่ผมมายืมใช้สถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับผมก็เลยชวนพี่แกเนี่ยมาถ่ายทำด้วยแล้วผมก็มีนี่ครับเอาเบิร์ด ถือเอาเบิร์ดให้ผมหน่อยสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับผมก็คือการทดลองที่จะใช้เมนทอสนะครับใส่ลงไป แล้วเราจะมาดูกันว่าแต่ละขวดนั้นมันพุ่งขึ้นสูงหรือเปล่ายังไงนะ
ครับผมครับครับครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผมก็มีนี่นะครับคือ7 Up น้ำใสๆแล้วก็มีโค้ก นะครับแล้วก็สไปซ์ SP สีเขียวกับสีฟ้านะครับไปทำการทดลองกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเป็นอะไรครับ โชว์เอาเบิร์ด นะอยู่ไหนอะ
เอาเบิร์ดอยากคุยด้วยครับ
นะ เล่นอะไรเนี่ย จะต้องเอาเมนทอสใส่
ครับ
ทีละอันเลย1 2 3 4 5 อัน ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับแกะเลยครับ
เราไก่ใช่ไหมครับเราไม่ใช่แพะใช่ไหมครับเราไก่ใช่ไหมครับเราไม่ใช่แพะใช่ไหมครับ
โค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 เย่ใส่ sound effect ให้ครับเอาเบิร์ดไม่ช่วยเลย กินไหมเอาเบิร์ด เอ้ยไม่กินครับผม นี่ได้แล้ว คุณตั้มครับ
ครับ
ปูเป็นไงบ้างครับฟาร์มปู
ก็ลูกค้าเยอะครับ
เหรอครับ
ครับ
ปูนี้เป็นปูอะไรครับ
ปูกี้ครับปูกี้ครับ ปูนาครับปูนาปูนา
ปูนานะครับผมแล้วก็
ถ้าใครสนใจต้องสั่งล่วงหน้านะครับ
ล่วงหน้ากี่ปีครับล่วงหน้ากี่ปีครับ
ชาติหนึ่งครับชาตินี้ไม่ได้กินชาติหน้าครับ3
โอ้ชาติหนึ่งนะครับ
วันครับ
3 วันนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะซื้อปูนาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ คู่ละ80 บาทครับ
ใครสนใจซื้อปูไปเลี้ยงสั่งจองล่วงหน้าครับผม3 วันนะครับผม
ครับผม
เอาเข็มร้อยครับ
ครับ
เสียบนะอย่านะเอาอย่างนี้เดี๋ยว
ครับแล้วแต่ทีเดียวครับ
ดีอ่ะจัดการเข็มร้อยโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการร้อยเจ้า เมนทอสนี่ครับนี่
อันที่หนึ่ง
อันนี้ดึงนะให้คุณตั้มถือไว้คุณตั้มถือไว้3 อัน
ครับ
นะครับมีทั้งหมด
5
5 อันนะฮะ3 อัน
2
ปึ๊บ
3
ต่อไปเราจะเอาเมนทอสใส่เข้าไปในนี้นะครับพร้อมๆกันนะครับเปิด
ครับเปิดหนึ่ง
นะ เปิด1 2เช เอาเวล ทำตั้งนานแล้วครับคุณตั้ม
ครับ
ทำมานานแล้ว
อยู่
เชียร์ โอเคพร้อม หนึ่ง สองสามลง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  ไอ้คุณตามไม่ทัน โอ้ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันเลยครับผม
ครับผม
หนึ่ง สองสาม
ยังขึ้นฟองอยู่เลยครับอันนี้แหละครับขึ้นเยอะสุด
เหรอครับ อันนี้มันขึ้นฟอง อันนี้ลงไปถึงแค่นี้นะครับ แม่เป็นไงบ้างครับ
แต่พลาดไปนิดนึงครับโอ้โหโอ้โหพลาด
อันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาใหม่
เอาไว้ข้างหน้าครับ ครั้งนี้เอาไว้แก้ตัวครับ
โอเคเอาละครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาห้ามสักทีจะได้หมด
เฮ้ย
<laughs> เป็นไงบ้างครับได้ดูการทดลองฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ฮะเอาเบิร์ดใช่ไหมเอาเบิร์ด
เอาเบิร์ดเป็นไงบ้างครับ
ผมว่า เอาเบิร์ดหิว หิวแน่นอนเอาเบิร์ด เอาเบิร์ดเอ้ยอิ่มยังลูก
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
พูดได้แล้วโอ้เอาฉี่แตกฉี่แตก
โอ้
เอาเบิร์ดฉี่แตก สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ STUFOX นะครับแล้วก็ฝากฟาร์มปูนาตาตั้มด้วยนะครับ
ครับให้กดติดตามเพจตาตั้มปูนาด้วยครับผม
ตรงไหนครับกดตรงไหนได้
กดที่นิ้วครับกดที่นิ้ว
นิ้วนะกดอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจตาตั้มฟาร์มปูนาไว้ด้วยนะครับผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมฝากด้วยครับแล้วก็มีเพจฟาร์มเห็ดคุณพิมพ์หนองเสือนะครับ
ครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ เสียเบียร์
แล้วก็มีเสียเบียร์ปูนา
เสียเบียร์หอยขม
หอยขมเสียเบียร์เสียเบียร์หอยขมอะไรสักอย่างหนึ่งครับไปกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ผมสองคนขอตัว
ครับ
แพะไปก่อน
ลาไปก่อน
โอ้ช้าเหลือเกินโอเคขอตัวไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หิวอยู่ดีเลย
โอ้พลาดของเขาหยอดช้าไป
<coughs>